ตอนนี้ก็แวะปั๊มนะคะ เติมลมยางรถยนต์นิดหน่อยนะคะ ปั๊มนี้ก็คือปิดนะคะ ไม่ได้เปิดให้บริการ แต่ว่าปั๊มมนุษย์อะเติมเองนะคะ แต่ว่าใช้บัตรเครดิตนะคะใช้เติมแบบอัตโนมัติ ตรงนี้จะเป็นนอกเมืองแล้วค่ะเพื่อนๆ ต้องเช็ดกระจกก่อนนะคะ ซื้อของเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ อากาศก็มืดครึ้มเหมือนเดิม ออกตรงนี้ดีกว่าเนาะสุดยอดเลยค่ะ เวลาอีกสิบนาทีบ่ายสามโมง ตรงนี้น่าจะปลูกอ่าข้าวสาลี ไม่งั้นก็ปลูกต้นราบนะคะ ตอนนี้เขียวขจีเลย มาเส้นบ้านนอก บ้านนอก บ้านนอกนะคะ ตรงนี้คือร้านอาหารอิตาลีนะคะ อร่อยมากนะคะ โดยเฉพาะพิซซ่า พิซซ่าอร่อยจริงๆ นี่ค่ะ โอ้ยถ่ายไม่ได้นะคะ ตรงนี้วิวจะสวยมาก หมู่บ้านนี้ นี่ค่ะ สวยเนาะ นี่ ตรงนี้สวยมากๆ ถ่ายทุกช็อตที่ขับรถผ่านนะคะ โอเค สานั่งรอในรถเหมือนเดิมนะคะหน้าหนาวเนาะ มันก็ทัศนียภาพมันก็ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ มาอีกแล้วนะคะ ฝนมาอีกแล้ว ครึ้มมาเลยค่ะ อืม พี่ไลท์ ตำรวจ อ่ารถตำรวจมาก็จะต้องหลบนะคะ รถทุกคันจะต้องชิดขวาชิดซ้ายหลบตำรวจวิ่งนะคะ นี่หลบแล้วก็ต้องออกมาอย่างนี้นะ อะไรคะนี่ ฮะ ดูดูดูเขา จะเป็นอย่างนี้ประจำนะจ๊ะประจำเลยนะจ๊ะ เด้อเด้อเด้อ เด้อ ขี้อ่อน ขี้อ่อน นั่งเฝ้าหน้าคอมเลยคิดดู นี่ นอนเป็นหลุมเลยนะฮะ ง่วงนอนดูทำตาสิ <laughs> ดูทำตาสิคะเฮ้ย ไม่เอากล้อง ไหนไหนบอกไม่เอากล้อง ดูสิดูลูกตาสิง่วงนอน